สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ และอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ได้ยินหลิวนะ เสียงกลม เสียงกลางนะ กลางมาใหญ่ใหญ่ไปกลางนะครับ เปลี่ยนมาขันเรียกแล้ว นะครับขันเรียกเนี่ย นะครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับมาตามหลิวนะครับตัวที่อยู่ในคลิปนะครับ ผมได้ถ่ายคลิปไว้ตอนที่มาฟังเสียงนะครับไว้หน่อยนึงนะครับ วันนั้นมันก็ไม่มีเวลานะครับเวลาหมดเวลานะครับ ก็เลยมาต่อ วันนี้นะครับมาตามต่อนะครับตอนนี้ก็มาถึงที่หมายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ผมเข้าไปดูคอนแล้วนะฮะมันไม่มีที่วางพะเนียดนะครับ ต้องวางบนต้นกล้วยนะฮะผมไม่รู้ ว่าจะวางได้ไหมนะครับนี่ต้นกล้วยต้นนี้แหละครับ นี่นะครับ เนี่ย นะครับอยู่ข้างในนู่น เดี๋ยวเรา จะเอานกต่อนะครับขึ้นไป วาง ข้างในนะครับ ตรงพิกัดที่มันขันวันนั้นนะครับ น่าจะ ใกล้เคียงนะครับ กับที่มันมาขันวันนั้นนะวันนี้ก็ เงียบนะครับยังไม่มีตัวไหนขันเลยนะฮะแถวๆนี้บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปเดี๋ยวนี้แล้วครับวันนี้ผมมากับเจ้าดากี้นะครับนี่ มากับเจ้าดากี้นะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนนะฮะ ในช่วงกลางวันนะครับ ช่วงเช้าก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับเดี๋ยวมีเวลาช่วงนี้ก็ลองดูนะครับรอลุ้นรอชมครับ เอาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นนกต่อเรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะ มั่นคงนะครับเนาะ <laughs> แต่มันค่อนข้างที่จะลื่นนะฮะต้นกล้วยนี่กิ่งกล้วยนะครับก้านกล้วยอะไรเงี้ย มันจะลื่นหน่อย แต่ก็ โอเคนะครับ ต้องลุ้นกันแล้วครับพูดถึง เอาครับ เดี๋ยวผมไปหาที่แอบก่อนนะครับผม ตอนนี้นกแถวๆละแวกใกล้เคียงก็เริ่มขันเริ่มอะไรกันให้ได้ยินแล้วครับ แต่ว่าหลิ่วยังไม่ได้ยินเลยนะฮะ ถ้า มันเข้ามาร่วมจริงเนาะ ก็ต้องเปรียบเทียบกับเสียงขันโยนขันเรียกนะครับ ที่ผมได้แนบไว้ในหัวคลิปนี้นะครับผม ก็คือตอนมาตามเมื่อวาน มาฟังเมื่อวานนะแต่เวลามันไม่มีนะครับ เวลาหมดซะก่อนนะครับ ก็เลย มาตามวันนี้เอานะครับ เดี๋ยวเรารอลุ้นรอชมนะครับผมเดี๋ยวไปหาที่แอบก่อนนะครับ นะครับพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะแนบคลิปนะครับไว้ให้ ชมในหัวคลิปนะฮะที่ผมมาได้ยินนะฮะ แล้วก็อัดคลิปไว้ มีขันโยนกับขันเรียกนะฮะ ลองเปรียบเทียบดูนะฮะว่าจะใช่โทนเดียวกันไหมยังไงนะฮะ เพราะว่า นก มันไม่ได้อยู่นี่ตลอดนะฮะ มัน ก็เยอะด้วยนะครับนกนะฮะเดี๋ยวยังไงผมจะเอาลงมาดูตัวนะฮะ ดิ้นจังเลยนะครับเดี๋ยวจะช้ำเกินนะฮะขนกระจาย <laughs> ปิวกระจายหมดเลยครับเดี๋ยวลองเอาลงมานะฮะ นะครับ ได้ตัวลงมาเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปข้างนอกนะฮะ ด้านในมัน แคบนะครับมัน วาง กล้องวางอะไรลำบากนะครับเดี๋ยวเราเอาไปแกะ ออกมาดูตัวข้างนอกแล้วกันนะฮะ มันสะดวกนะครับ ในการที่เราจะ แกะออกมาดูตัวนะครับ โอ้ขา เป็นนกที่แข้งขาใหญ่ดีนะครับบัวแต้มแน่นอนแล้วฮะตอนนี้ ดูครับ แข้งขาโอ้โห เด้อ กล้องไม่จับนะ ท่านดูครับ นกขาใหญ่มากๆนะครับ ดู หน้าตานะครับ จะใช่นกหลิวไหมนะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วิเคราะห์นะครับ ร่วมกันด้วยนะครับ บัวแต้มนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ เรื่องของลักษณะโงเ่เฮงอะไรต่างๆนานาเนี่ย ดูตะเกียบนะครับ ตะเกียบติดชิดติดกันเลยนะฮะ ตะเกียบ ชิด ติดกันเลย ไม่มีช่องแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ติดแน่นดีนะครับ ดูหางนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ จุดด่างจุด ดูลายนะฮะ ลาย ครับ ดู เส้นสองมีไหม ไม่มีนะครับ มีแต่บัวแต้มนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ผม และเจ้าดากี้นะครับ ก็ จะขอนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด พิมพ์คอมเมนต์นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับผม ยังไงผมขอ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ ยังไงขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ